เทคนิคการเทรดในวันนี้นะครับ เราจะมาเทรดในคู่ จี ยู นะครับ Time Frame เอ็ม ห้า Indicator ที่เราจะใช้นะครับ ไปที่ Indicator แล้วก็มาที่ Moving Average นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มาปรับตั้งค่า Period นะครับ ก็วันนี้เราใช้ Period หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือก็คือเส้นความยาวนั่นเอง กดตกลงเข้าไป เราก็จะได้เส้นแบบนี้มานะครับ เราจะรอให้กราฟทะลุลงมาหรือเบรกขึ้นไปนะครับ การทะลุลงมาก็คือเทรนเป็นเทรนขาลงนะครับ การเบรกขึ้นไปยืนเหนือเส้นก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูเงื่อนไขฝั่ง sell กันเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องรอนะครับ ก็คือการที่กราฟกลับมาใกล้เส้นสีฟ้าของเรานะครับ เราจะใช้ trend line นะครับในการตี จะเห็นว่ามีการสร้าง price action price action นะครับ อย่างต่อเนื่อง สอง จุดนะครับ เราก็ลากจากจุดที่ หนึ่ง ไปจุดที่สองนะครับ ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขาทะลุนะครับ เราก็ take action sell ได้เลยนะครับ มีการปิดแดงใต้เส้นนะครับ ก็ take action sell ตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ เอส แอล นะครับ ที่เส้นสีฟ้าหรือ พี เอ ก่อนหน้าก็ได้นะครับ เก็บระยะ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ก็ไม้นี้ก็ทำกำไรไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็หา พี เอ ต่อไปนะครับ พี เอ ที่หนึ่ง พี เอ ที่สองนะครับ เราก็ตีนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเขาทะลุลงมานะครับ จะเห็นว่าแท่งนี้ทะลุมาได้นะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ ถ้ายาวแบบนี้สิ่งที่เราต้องรอคือการกลับไป retest อีกครั้ง แล้วปิดเป็นแท่งแดงอีกครั้งนะครับ เพราะว่าการ follow sell นะครับในแท่งที่ยาวเนี่ยโอกาสที่เราจะเสียเปรียบในการเทรดก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้กราฟเนี่ยกลับไป retest นะครับ retest แล้วปิดเป็นแท่งแดงแบบนี้เรา take action sell นะครับ เอส แอล ที่เส้นสีฟ้านะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ตรงจุดนี้ก็ทำกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็ไหลลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะมี พี เอ บริเวณโซนนี้นะครับ เราสามารถตีได้เช่นเดียวกันนะครับอ่านะครับ พี เอ ที่หนึ่งนะครับ พี เอ ที่สองนะครับ ตีเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็วาง sell นะครับ บริเวณโซนนี้เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าสั้นๆนะครับ อ่าตรงนี้วิ่งไปไกลมากนะครับ ถึง ที พี สาม เท่าเลยทีเดียวนะครับ แต่เราเก็บที่ ที พี หนึ่ง เท่านะครับสำหรับระยะ ที พี นะครับ อยู่ที่ความเหมาะสมของเทรดเดอร์ที่สามารถอดทนระยะที่ตัวเองสามารถ run กำไรได้นะครับ ในที่นี้ต้องไปฝึกฝนและก็เพิ่มศักยภาพ แล้วก็ความมั่นใจในการ run ออเดอร์ด้วยนะครับ แต่จุดเริ่มต้นผมแนะนำให้เริ่มต้นจาก ที พี หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนนะครับ ก่อนที่จะค่อยๆกระเถิบระยะ Risk Reward Ratio เพิ่มขึ้นไปนะครับ มาดูฝั่ง buy กันบ้างนะครับ ฝั่ง buy เรารอให้กราฟขึ้นไปนะครับ แล้วเรารอจังหวะที่เขาย่อกลับลงมานะครับ ใกล้ๆเส้นนะครับ มี พี เอ นะครับ พี เอ ที่หนึ่ง พี เอ ที่สองนะครับ จุดนี้นะครับ เราก็ตีแบบนี้มานะครับอ่าหลังจากนั้นมีการเบรกขึ้นไปยืนเป็นแท่งเขียวนะครับ เราก็ take action buy นะครับ เอส แอล ที่เส้นสีฟ้าเก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กราฟเนี่ยไหลลงมาอีก พี เอ ที่หนึ่ง พี เอ ที่สองนะครับ เราก็ตีแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ buy break ขึ้นไปปุ๊บนะครับ เราก็ take action buy นะครับ เอส แอล เส้นฟ้านะครับ ตรงจุดนี้โดนเคลียร์ เอส แอล ไปก่อนนะครับ เราก็หา พี เอ ใหม่นะครับ พี เอ ที่หนึ่ง พี เอ ที่สองนะครับ เราก็ตีนะครับ ปึ้งแบบนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็เบรกขึ้นมานะครับ เราต้องรอให้ยืนเหนือเส้นสีฟ้าอย่างชัดเจนก่อนนะครับ ตรงจุดใกล้ๆเส้นสีฟ้าแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่เขาจะเป็นได้ทั้งขาลงและก็ sideway นั่นเองนะครับ เมื่อขึ้นมายืนได้แบบนี้ชัดเจนแล้ว เราก็ take action buy นะครับ เก็บระยะ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ อ่า แบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นไปได้ไกลเลยนะครับ ก็ลองไป back test ดูนะครับ เพิ่มศักยภาพของระบบเทรดให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อาจจะมองว่าระบบนี้มันง่ายนะครับ แต่จริงๆมันไม่ง่ายนะครับ มันยากตรงที่ว่าคุณจะลองเงื่อนไขเข้าตามจุดเข้าได้ไหม ธรรมชาติของกราฟยังไงก็จะมีการสลับขึ้นสลับลงระหว่าง อี เอ็ม เอ อยู่ดีนะครับ และคนที่มีวินัยก็มักจะมีกำไรมากกว่าคนที่รอไม่เป็นและเย็นไม่พอ